เฮ้ย ซี พี ก็น้อยแหมทำเป็นดื้อมึงเนี่ยแม่งมึงแดกแดกองุ่นไปแดกองุ่นไปแดกองุ่นไปองุ่นองุ่นองุ่น
ไอ้แป้นที่กูได้ไข่มาทำไงวะ
เฮ้ยมึงนี่ไม่รู้จริงอ่ะ
ไม่รู้รู้จะมาถามมาล่ะ
มึงไปหาเครื่องฟักไข่ไปไปหาเครื่องฟักไข่ฟักไข่เสร็จปุ๊บมึงก็เดินรอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฟักเออไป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 
เครื่องฟักไข่นะ
เออ โอ้ยเฉยทำไมมันยากอย่างงี้วะเนี่ยกูวิ่งหนีแม่งเลยวิ่งหนีวิ่งหนี
ตามนั้นฟักไอ้นี้เลยตาม Google บอกเป๊ะเขาบอกว่าให้เอาไข่ใส่ปุ๊บฟักอุณหภูมิได้ปุ๊บออกมาเป็นตัวปั๊บสองนาทีไม่ได้
โทรศัพท์มึงอยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่นี่นี่ ฟักไข่ไมโครเวฟเอามาอบไอ้ควายมึงอบกี่นาที
ใช่ สอง
สองนาที
เออแม่งหลอกกูแล้ว Google
สองนาทีมันไม่สุก เครื่องรุ่นนี้สามนาทีเนี่ยแล้วมึงใช้เฮิร์ตอะไรมึงใช้แค่หกร้อยมึงบ้าเปล่าเครื่องรุ่นนี้ต้องแปดร้อยแล้วกดปุ่มมึงจะเอากี่นาทีสองนาทีมันแค่ออนเซนถ้าสามเนี่ยเป็นไข่ตานีหลังจากนั้นเนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยไข่ต้มแล้วพอมึงกดเนี่ยมึงกดเริ่มสตาร์ทปุ๊บเนี่ยมึงรอจังหวะติ้ง
ตีซิง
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 เอออาจจะคอยดู เฮ้ยสงสัยจะฟักแล้ว
ไอ้เหี้ยได้เนียดว่ะ
สวัสดีครับพานุพันธ์ครับพอดีว่าจะมาถามเรื่องสินเชื่อครับอยากทราบว่าดอกเบี้ยมันต้องผ่อนจ่ายยังไงอะไรยังไงอะครับ
เฮ้ยแปนแปนปิกาจูอ่ะปิกาจูอ่ะ
ใช่เพราะว่าผมจะไปผ่อนกู้ปิกาจู
แปนแปน
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับ
กูต้องจับมันไงวะแปน
แป๊บนึงครับ มึงเจอมึงก็โยนโยนไปเลย อ๋อครับได้ครับ ก็พอดีว่าผมก็ก็ เล็งเอาไว้หลายที่ครับพี่ ครับ
เฮ้ยไม่แตกว่ะ แตกเลยอ่ะ
ครับ
แปนแตกเลยอ่ะ
ก็ ก็แตกครับพี่
แตกแตกเลย
แตก
แตกเลยแปน
โดนกูไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกโดน
ไอ้เติ้ลเติ้ลเนี่ยกูไปตียิมมาหน้าบ้านอ่ะ
ไม่ได้แดก
กูตีได้อย่างเดียวเลยแล้วมันหลบยังไงวะ
สไลด์สไลด์หลบไม่ได้แดก
สไลด์หลบ
ไม่ได้แดกตัด ไปไปไป ทำอะไรอ่ะ
สไลด์หลบ โทรศัพท์กูโทรศัพท์กู ล้าว ล้าวเลย
ยิมเหรอ
โทรศัพท์กูล้าว
ไม่ได้แดกหรอกกูไม่ทำแล้วปั่นเปิดอะไรไม่ค่อยได้เวอร์ไปพวกปั่น
ยากจังวะ
ฉันเหรอบอกเลยมาเล่นแถวนี้ไปเถอะ
ไปไหนแล้ว
เจออะไรไม่รู้ตรงศาล
ตรงศาลก็ต้องเจอศาลดิวะแป๊บนึง
ไปเถอะ
มันจะมีอะไรวะ
ยานไป
แม่งเอ้ย
ยานแบบ บอกมึงแล้วเต็มเต็มแต่
เต็มสองตาเลย
ผีเหรอ
ผีเหี้ยอะไรล่ะ โปเกมอนเทรนเนอร์ ไอตัว มันมาเอาต้นซากุระอะโปเกมอนเพียบเลยตรงเนี้ยตัวเออมึงมาทำอะไรอยู่คนเดียววะเนี่ยไม่ไม่เรียกกูมาเล่นเลย
เนี่ย โอ้ปะเนี่ย
ใส่ดิ
อ้าวโหยมาเล่นคนเดียวเลยฮะ
โอ้ มันมันเล่นยังไงวะ
มิวทูเอาตรงไหนมิวทูมันจะมิวทูปะ
มีทูน่าจะใต้ต้นโพนะ
ฟังกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย PokéStop เนี่ย
เฮ้ยมาร์คมาร์ค
ฮะ
ไอ้ PokéStop นี่มันทำไงวะถึงจะได้ไข่อะ
อ้าวเพิ่งเล่นใช่ไหมล่ะเราอ่ะ
เป็นไร
โปเก PokéStop เนี่ยมันเอาไว้หมุนแล้วจะได้โปเกบอล
ต้องหมุนเหรอหมุนไง
เออ ดูนะ เข้าใจไหม
หมุนไง
กูไม่ดูเนี่ย
มึงไม่หมุนให้กูดูอ่ะ
เดี๋ยวกูให้ดูอีกรอบตั้งใจดูนะ มึงเข้าใจใช่ไหม
เฮ้ยกูอยู่นี่อยู่นี่เมื่อไหร่จะหมุนให้กู
หมุนเฮียอะไรเมื่อกี้นี่หมุนไปแล้วเนี่ย
มึงหมุนไงมึงอธิบายกูดิ
กูให้มึงดูอีกรอบหนึ่งตั้งใจดูนะ
เออ
ดูแล้วจำจำมันนำไปใช้
อ่ะ โอเค
เดินต่อไป
เมื่อไหร่จะหมุนให้กูดูเนี่ย
ไม่ได้ดู
ไม่เห็นมึงหมุนเลย
โอ้ยเหี้ยกูมึงเห็นไหมมึงก็เห็นนี่เหี้ย
เต็มแล้วไอ้เหี้ย บ่นเหี้ยอะไรหนาเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะหมุนให้กูดูขออีกรอบเดียวเลยหมุนให้กูหน่อย
ไม่ให้ดูเลยไอ้เหี้ยกูหมุนจนสมองปั่นรวงไปมาหมดแล้วกูไม่หมุนแล้วนะที่เราไม่ต้องมาขอนะ
บ้าปะเนี่ยหมุนแค่นี้เองเนี่ย
ไอ้นิกอย่าเร็วอย่าเร็วเดี๋ยวไข่กูไม่ฟักเดี๋ยวไข่กูไม่ฟัก
ช้าช้า
มันขึ้นเตือนแล้วอะ
เออระยะมันไม่ได้มึงดูดีๆ
ไป ค่อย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 
เออเฮ้ยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยถอยแป๊บนึงถอยนิดนึง
ค่อยค่อย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยปั่นโปรแกรม stop ก่อนถอยก่อนเออ
เออถอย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 
บอลกูหมดแล้วเนี่ยมึงดูดิหยุดหยุดหยุดโอเคอึ๊บอึ๊บปั่นไง
หยุดหยุดหยุดพอ อ่ะปั่นปั่นปั่น